ตรงนี้บอกให้รออยู่ตรงนี้ไปไหนล่ะ แม่จะเอานมแพะให้กินรอตรงนี้นะ รอตรงนี้นะไม่ต้องซนนะ โอ๊ยนั่นไม่ต้องซน น่ะ จริงๆเลย เดินนำหน้าไปเลยเดินนำหน้าไปเลย ไปเดินนำหน้าไปเลยนี่ ปานินมาแล้วเนี่ยปานินมา เออรอนะ รอก่อนและ โอ้โห คุณท่านผู้ชม นี่ ป้าเขาล้างชามปู่ก็ไปเสนอหน้า มานี่พาเพลิน พาเพลิน มาเลยโอ้โห พอเลยนมแพ้ก็กินแล้ว นั่งลงดีๆไม่มีอะไรให้แล้วนมแพ้ก็ดีดแล้ว เห็นไหมน้องยังเข้าได้อยู่นะขนาดน้อง9 เดือนแล้วอะมา ใช้ได้นานอยู่นะอ่ะไปเข้ามาเข้ามาแม่เข้าแล้วนะ อ่ะแม่เข้านะ อ่ะพาเพลินเข้ามา เร็ว come on come on นี่เข้านี้งงอีกงง งง อ่ะนั่งลงนั่งลง เห็นไหมน้องยังเข้ามานั่งได้อยู่นั่งกับแม่โอได้ด้วยนี่อันนี้ไว้แบบว่า เวลาไปต่างจังหวัดเนาะ กันยุงกันอะไรได้เนาะฉุกเฉินได้เนาะยุงไม่กัดลูกรักเราแมลงตะขาบ อะไรต่างๆนานาวับ เคยมั่งไหมที่จะถนอมร่างกายแม่เนี่ยเคยมั่งไหม เคยไหม โอ้โห หยุดหยุดพอได้แล้วพอได้แล้วเขามองไม่เห็นพี่ๆเขามองไม่เห็น ไม่เหนื่อยอีกเหรอลิ้นบานขนาดนั้นน่ะวิ่งขึ้นมา เลือกเลือกเลือก ยังไหวอีกเหรอนี่หอบแฮกๆอยู่เนี่ย ฮะ ฮะ ไหวแรงเยอะชิบเป่งนะ อ่ะเมื่อกี้วิ่งนี่ยังหอบอยู่เลยเห็นไหมท่านผู้ชม อ่ะ โอ้โห หนึ่ง ไปนอนปะไปนอนพักปะไปนอนพักปะแม่โยนให้สุดท้ายนะโยนให้สุดท้ายนะเราไปนอนพักนะหนึ่งสอง ไป ไป น่ะ ดูลิ้นห้อยแล้ว พอเหอะ เอาไป <laughs> ทำไมงั้นน่ะน้องพาเพลิน ทำไมงั้นน่ะ สบายเหรอสบายมากเหรอ เหรอ <laughs> อาซ่าสบายอุลาเลยใช่ไหม โอ้โห แผ่สองสลึงเลย อ่ะแผ่ไปแผ่ไปแผ่ไปแม่ไม่กวนแม่ไม่กวน ล็อกไว้อย่างนี้เลยเหรอ ทำอะไรป้าพาเพลินป้าถึงต้องล็อกไว้แบบเนี้ย ฮะหนูทำอะไรป้า ฮะ หนูทำอะไรป้าเขา ฮะ <laughs> นิ่งเลยอ่ะป้า <laughs> นิ่งเลยเว้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เนี่ยอย่าร้องอีกนะ อย่า
อย่าป้าล็อกอีกนะพาเพลินให้ป้าไปอาบน้ำให้ป้าไปอาบน้ำไป
ร้องอีกนะ
ไปให้ป้าไปอาบน้ำ
พอแล้วพอพอ พอ พอแล้ว
ไปให้ป้าไปอาบน้ำไปลูกไปป้าก็ไปลุกหนีเลย เหยียบเลยตรงนั้นเลยเหรอ จุกเลยดิ นั่น
นี่อะไร อะไรเอาล็อก ล็อกนะ ล็อกนะล็อกนะเอาไปอย่างนี้ได้แล้วเอาล็อก ล็อกอัดแรงให้ล็อกนะอัดแรงเหรอ นี่เหรอ เซ็ตเซ็ตเซ็ต
ฝากดูปากดูปาก
ดูดิดูเหมือนในทีวีเลยเห็นไหมจูราสสิกพาร์ค ดูดิโอ้ยแรปเตอร์ พาเพลิน
พาเพลิน
แม่
เห็นมือแม่ไหมหยุด
เออ
เดี๋ยวเหอะ ไปเลย
เออ
หยุดเดี๋ยวนี้ยัง หยุดไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยเออ ป๋าเขาหนีเข้าห้องน้ำไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว พอ โอ้โหโอ้โห ยังไม่เอาไม่ ไม่ ไม่ไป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 
ทำไมต้องให้เอาไม้ขู่
ไป
เดี๋ยวโดน
ไป ไป ไม่ ไม่ ไม่ยัก ไปไป ไปเลยไปงูเลยไปงูเลย
มานี่พาเพื่อนมานี่
ไปนู่นเลย ไปนู่น เนี่ย ไปไม่เล่นแล้ว หมาก่อน หมาก่อน โอ้ยไง โมโหใหญ่เลยอย่างนี้
อุ๊ย
นอนนอนนอน โดนพัดลม ยักษ์พาเพลิน
พาเพลินไม้นะ ไม้นะ
พอพอ
ไปเข้าที่นอนอย่าไปทำปักกับมากับไป
พอแล้ว
ยังอีก ยัง
พอแล้ว
ไปเลยเข้าที่นอนไหมยัง
พอแล้วพอแล้วพอเลิกเลิกเลิก
ยัง
เข้าใจเลิกเลิกแล้ว เลิกแล้วนะ มาหอมก่อนหอมก่อน
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยมันก็
เลิก หอมก่อน
รู้ไม่รู้หรอกว่ามันผิด
รู้มันเล่น กระดิกหางเห็นไหม
ไป
ขอก่อน
แยกย้าย